ลำค่ะ
อ่าเหนือแล้วรู้
ถ้ามันมาโควิดมาอีกก็ใช้อีกปีในปีในปีในนู่น
พอดีหนาอ้ายบ่หนาอ้ายใหญ่
พี่นี่หายแล้วใช่ไหม
หายดีแล้วครับถุยถุยถุยไม่ได้เป็น
เพราะเป็นยังครับว่าจันกาดูแลของเรา
ขอบคุณที่มาร่วมด้วยช่วยกันนะครับน่ารักมาก
ขอบคุณครับ
เธอยังมีฉัน ฉันยังมีเธอ พร้อมเสมอ แม้ต้องเจอวันเลวร้าย
เธอยังมีฉัน
เธอยังมีฉัน
ฉันยังมีเธอ
ฉันยังมีเธอ
จะมีเราเคียงข้างกันตลอดไป
อย่ากังวล เลยนะคนดี
จับมือกันแบบนี้แทนความรักความห่วงใย
สวัสดีครับผู้ชมครับเป็นแฟนสะแตกแดกตับครับตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดนนทบุรีนะครับ เรามาร่วมบริจาคของให้กับพี่น้องเรานะครับที่ ร่วมกับทางสมาคมตลกแล้วก็คุณบอลเชิญยิ้มศิลปินมากันเยอะนะครับพี่ๆน้องๆเราช่วงนี้ก็เป็นช่วงของ พี่น้องของตลกก่อนนะครับแล้วก็ประชาชนทั่วไปนะครับดูบรรยากาศครับวันนี้ครับ ก็มีโอกาสมีโอกาสแบ่งปันแล้วก็ช่วยกันครับวันนี้โปงลางสะออนนำข้าวแตนนำผลิตภัณฑ์มากันเยอะแยะเลยครับ ใช่ครับวันนี้เรานำมาหลายอย่างครับ ก็มีพี่น้องดาราศิลปินเอาของมาร่วมกันเยอะแยะมากมายนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันวันนี้ ก็มีตลกไทยร่วมใจต้านภัยโควิดแล้วก็คุณบอลวันเกิดด้วยนะครับเดี๋ยวเราเดินดูกันทางโน้นนะครับ ว่ามีหลายคนที่มาร่วมกันนะครับ ก็จะ ทางโน้นไปตามมา ทางโน้นก็จะมีพี่ๆศิลปินตลกนะครับ
ตลกตลกผมดูหน้าผมรู้แล้วตลก
ทีม
หน้าตามันตลก
มีทีมตลกก็จะ
บอกว่าไม่ตลก
ช็อตอย่างนี้ก็ได้แล้วล่ะ
ก็จะให้ ทางพิธีกร
ดูหน้าตาหน้าตามันตลกมันก็ต้องเป็นตลกเลยเนี่ยหน้าตาตลกแล้วไม่เป็นตลกมันจะเป็นตลกได้ยังไง
เอาดีครับ หลาย
คือ Eed Ponglang
คุณกระลอกสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่
Eed Ponglang มาร่วมด้วยครับกี่แสนครับ
สามแสนนะ
ตรงนู้นครับ
อ๋อน้ำส้มมา
น้ำส้มพันสามร้อยขวดนะฮะ
อ่า
แสนแถมอีกพัน
โอเคพี่ส่วนตัวสองพัน โอเค
นี่ฮะก็จะมีการ
โอเคโอเครักษาระยะห่างเข้าไว้นะฮะรักษาระยะห่างเข้าไว้
นี่ก็เป็นเจ้าของวันเกิดครับคุณบอลนะฮะคุณบอลนี่นะครับสะแตกแดกตับนะครับคุณบอลเชิญยิ้มครับได้บุญใหญ่ครับป้าสวัสดีครับ
มากๆเลย
คุณเบิร์ดสวัสดีครับ
ขอบคุณที่มาร่วมด้วยช่วยกันนะครับน่ารักมาก
ขอบคุณครับบุญใหญ่บุญใหญ่ปีนี้คุณบอลนะครับนะครับนี่โอเค ที่ท่านนายกครับพี่น้องครับสวัสดีครับท่านครับ
ครับผมสวัสดีครับ
เอ้าโอ้ยพี่เบิ้ม พี่เบิ้มระโวครับพี่ชายเรา
สวัสดีครับสวัสดี
ยังไงบรรยากาศวันนี้
ผมมาตั้งแต่หกโมงเช้า แต่พี่น้องมาตั้งแต่ตีห้า ตอนนี้ต้องขอบคุณน้องอีทที่
มาหลายวันแล้ว
ทุกวันนะครับมามาในนามมิราเคิลอาด้วย ตอนนี้เหนื่อยพูดไม่ถูก วันนี้เอาจิตอาสามาเต็งมาช่วยหกสิบ
จิตอาสาจิตอาสากันหมดเลยครับ
สิบนายครับวันนี้
โอเค
วันนี้พี่พิธาสลักใจผู้จัดการ
สวัสดีครับสวัสดีครับอ๋อโอเค ได้บุญใหญ่บุญใหญ่บุญใหญ่
วันนี้น้องอีทเอาอะไรมาได้ข่าวเยอะแยะ
วันนี้เอาพวกน้ำส้มพันสองร้อยขวดแล้วก็เอาผลิตภัณฑ์ข้าวแตนโปงลางมาร่วมบุญครับวันนี้
สุดยอด
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
รวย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 นะน้องอีทนะ
โอเคครับป๋าครับขอบคุณพี่เบิ้มครับขอบคุณป๋าครับปอเต็กตึงเราแล้วมาดูบรรยากาศรอบๆนะครับ ว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ ก็จะมี อาหงอาหารพวกหอยทอด สวัสดีครับมีหลายๆอย่างนะคุณผู้ชมครับ มีนี่แหละฮะเขาก็จะทำเอาหงอาหารไปด้วยนะครับบรรยากาศด้านหลัง ก็จะเป็นที่จอดรถมะม่วงมะม่วงครับศิลปินดาราเรามากันเยอะ เดี๋ยวเรา มาดูด้านนี้ต่อครับด้านนี้เขาก็จะมีอาหารเลี้ยงด้วยนะครับ มีเพื่อนๆสื่อมวลชนไหนนี่ก๋วยเตี๋ยวถั่วแระครับ นี่ก๋วยเตี๋ยวถั่วแระอยู่ด้านนี้ฮะ ใครมากินป้าสวัสดีครับ ก๋วยเตี๋ยวถั่วแระโอ้โหนี่นี่สวัสดีครับ โอ้อร่อยที่สุดในโลกครับด้านนี้ สวัสดีครับป้าสวัสดีครับ ก๋วยเตี๋ยว
ป๋าเลยสัมภาษณ์ป๋า
ครับก๋วยเตี๋ยวถั่วแระก็มาป๋าเหนื่อยไหมครับวันนี้ครับ
ก็ไม่คือชุลมุนตอนนี้ทางกระทรวงสาธารณสุขเขามาบอกว่า
ใกล้กันเกินไป
มันใกล้เกินไปแล้วก็ต้องให้ให้ให้รีบรีบแจกรีบเลิกอันนี้คนมันเยอะเลิกไม่ได้ แต่ยังไงก็เธอยังมีฉันฉันยังมีเธอ
ฝากบทเพลงนี้ด้วยนะครับเธอยังมีฉันฉันยังมีเธอเสียงลูกเอื้อนเทวดานะครับ
ไม่เหลือเกินเลยฮะ
ขอบคุณป๋ามากครับ
ครับผมตอนนี้ต้องต้องขอบคุณคุณคุณ Eed Ponglang สะออนด้วยที่มาร่วมกับสมาคมศิลปินตลกความจริงวันนี้มันเป็นวันเกิดของคุณบอลเชิญยิ้มก็เลยร่วมกับสมาคมศิลปินตลกก็ก็ทำประโยชน์ ทำประโยชน์ให้
เอาน้ำผมเอาน้ำส้มมาพันสองร้อยขวดแล้วเอาข้าวแตนมาแจกพี่ๆน้องๆด้วยครับ
ใช่
ร่วมบุญร่วมบุญ
เมื่อวานก็ส่งข่าวไปที่ครูสลาครูสลาก็บอกว่าก็ก็ ขอบคุณอีทด้วยแล้วก็ขอบขอบคุณคนไทยนะจริงๆเราต้องเว้นระยะห่างกันนะฮะแต่ว่า ถ้าคนไทยไม่ช่วยกันตอนนี้ ก็ไม่รู้จะช่วยกันตอนไหนทางไหนก็ได้ทางตรงทางอ้อมแต่แต่อย่างผมอย่างอีทอย่างนีโน่อย่างอาจารย์เหน่งอย่างสุนารีอย่างทัศน์นาตะกัวทุ่งพวกเราก็ก็ใช้ใช้เพลงตัวนี้ไปฟังกันนะใน YouTube นะฮะเธอยังมีฉันฉันยังมีเธอนะครับเราเราส่งเพลงนี้ผ่านแรงใจด้วยเป็นแรงใจให้กับคนไทยพินักก็จะได้เอาบทเพลงเนี่ยไปชโลมใจว่า พวกคุณคนไทยคุณไม่ได้อยู่คนเดียว
นะ
เรายังมีกันและกันคอยดูแลกันครับผม
ครับป๋าครับ
เธอยังมีฉัน ฉันยังมีเธอ พร้อมเสมอ แม้ต้องเจอวันเลวร้าย
เธอยังมีฉัน
เธอยังมีฉัน
ฉันยังมีเธอ
ฉันยังมีเธอ
จะมีเราเคียงข้างกันตลอดไป
ห่อนป่ะครับลูกพี่
ฮ้อน แมงมึงแมงมึงมาแห้งฮ้อนเลย
เอาอย่างมาแจกครับพวกนี้ครับลูกพี่ครับ
เอาความรู้สึกดีๆมาแจกครับ
โอ้บ่บ่ได้คิดสิเอาของมาให้คือคนอื่นมันหลายแล้วบ่ครับ
ไม่ไม่ไม่ครับเอาครับมันเยอะมากเกินไปแล้วเดี๋ยวมันจะชนกันมันตำกันก็เลยเอาความรู้สึกดีๆเอาความรักและความห่วงใยมาฝากเพราะที่บ้านก็ไม่มีข้าวกินกินแต่ผลไม้
อ๋อ เลยข่าวว่าได้ข่าวว่าตอนนี้กินกินปลาร้าแทนข้าวเหรอครับ
กินผล อ่าใช่ครับกินปลาร้าแล้วกินผลไม้กินแอปเปิ้ลแล้วกินไอ้ไอ้ลองกองแล้วกินสละตอนนี้สละไม่กินแล้ว
ทำไมฮะ
ก็เลยเสียสละมาให้ คนที่เขาไม่มีอะไรจะกินตอนนี้ผมไม่กินสละแล้วผมเสียสละ
เอาสละเอามาแจกคนอื่น
เอามาแจกคนอื่นแล้วผมเสียสละแล้ว
เสีย ก็เลยเสียสละไปเหลือแต่ลองกองพวกส้ม
ครับผมเหลือแต่ลองกองใช่ครับผม
เสียสละด้วย
ครับ
เอ
ผมไม่อยากเล่นนี่ผมไม่อยากเล่นให้ใครแล้วผมเล่นแล้วมามานั่งจ้องอยู่ผมจะเอาไปเล่นผมไปเล่นเนี่ยผมไม่อยากเล่นที่ว่าโลกเมื่อกี้โลกเสียสละผมไม่ได้เล่นผมไม่ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วนี่นี่เดินมาอีกแล้วเดินมาอีกแล้วผมผมไม่พอแล้วเลิกเลิกสัมภาษณ์แล้วแม่
อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็จำไปเล่น
อันนี้เป็นช่องของคุณ
ใช่ครับ
ครับช่องอะไรครับเนี่ยกดเข้าไปดูได้ยังไง
สแต็กแดกตับครับ
อะไรนะ
สแต็กแดกตับครับ
สแต็กแดกตับแปลว่ากิน
กินเข้าไป
อ่า กินเข้าไปกินสแต็กกินยัดเข้าไป
ยัดเข้าไปสแต็กครับ
ถ้าเป็นภาษาใต้แตกเลือด แตกเลือด
แตกเลือด
แตกเลือดเจ็บไหมแตกแตกแตกเลือดเลยนี่คือหมายถึงยัดหรือ
เป็นคำเป็นคำสุภาพไหมหรือว่าเป็นคำกริยา
แดกก็ได้ มันเป็นคำที่เนี่ยยัดอ่ายัด
ยัดเข้าไปยัดเข้าไป
งัดเข้าไปยัดเข้าไปโมมกลืนลึด
หมอมเออ
โมมกลืนลึดแล้วก็ภาษาไทยก็ยัดเข้าไปภาษาไทยแตกเลือดมึงกินอะไรนักหนามึงโอ้โหมึงกินแบบอันนี้แตกเลือดแตกเลือด
แตกเลือด
แตกเลือดแต่ว่าถ้าเป็นเหนือก็ล้ำกะ
อ๋อ
ล้ำกะ
อ่าพอเหนือแล้วรู้
อะไรครับ พี่โน้ตพี่โน้ตครับพี่โน้ต
เออ ดูติดตามทุกวันนะครับ เอ็ม ยู เอ็ม ดูการไลฟ์สดทุกวันเลยนะครับฝากปลาร้านะครับผมมีคนติดตามอยู่สามล้านสี่
ครับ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  อืม
สแตนตับ ชอบปลาร้า เอ็ม ยู เอ็ม ก็อย่าลืมซื้อข้าวแตนโปงลางไปทานนะครับผู้ชมครับ
กินเต็มจิ้มกินได้นะ
จิ้มปลาร้ากับข้าวแตน
เออข้าวแตนเนี่ยใช่ได้เลยแล้วใส่พริกเข้าไปมันก็เป็นรสเผ็ดอีกอันหนึ่งนะ
อุ้ย
ไปลองดูเอาข้าวแตนของโปงลางคุณอีทมาแล้วเอาปลาแดกผมเทลงไปแล้วพริกป่นใส่
รับรอง
แล้วก็มะนาวบีบเนี่ยมันก็มันก็เป็นรสลาบอมเปรี้ยวสักหน่อยหนึ่ง
สิบหากแตกมาครับผู้ชมครับ
มันจะไม่จะหักแตกกันแน่เออดีแต่ของมึงนะของกูไม่ดีไปแล้ว ติดตามที่ไหนนะติดตามได้ที่ไหน
ช่องสแต็กแดกตับนะครับที่ทาง
โอเค
YouTube นะครับ
กดเข้าไปเลย
กดเข้าไปเลยนะครับผู้ชม
แต่ถ้าจะดูช่องของผมก็กดเข้าไปบั้งไฟเพลย์แล้วก็ช่องเมียผมมดจกมกนะครับมดจกมก
มีช่องแล้วพี่มดก็มีช่องแล้ว
มีช่องครับช่องหนึ่งผมเข้าอยู่ประจำ
ช่องอะไรครับ
แต่อีกช่องหนึ่งคือเป็นช่องที่คนที่ดูได้ตลอดมาอีกแล้วบ้ากาม
ฝากฝากด้วยนะฮะ
ครับ
ขนมเปี๊ยะขั้นเทพครับของเทพโพงาม
พี่เทพนะครับ
เมื่อคืนเมื่อคืนดูเขาไลฟ์สดอยู่
นี่
อ่า
ต้องบอกว่าลูกพี่ผมพี่เทพขนมเปี๊ยะเนี่ยถ้าไปซื้อตอนเช้าเก้าโมงต้องกินถ้าซื้อห้าโมงเย็นต้องกินห้าโมงครึ่งเพราะหกโมงครึ่งปั๊บมันจะขึ้นลามันจะเปรี้ยวนะครับต้องกินภายในยี่สิบนาทีบางท่านคิดว่าเอ๊ะทำไมขนมเปี๊ยะของพี่เทพมันเปรี้ยวๆเอาเป็นรสเลมอนนะครับบางท่านเห็นว่าเอ๊ะทำไมดำๆเป็นงาเหรอไม่ใช่งาครับลาขึ้นนะครับ
อ่า
กิน
ไม่ใช่
หยอกหยอกหยอก
มันมีหลายไส้ลูกละสามสิบบาทถ้าเป็นไส้ทุเรียนลูกห้าสิบ
โอ้ไปแล้วแต่
อ่า
พักหลังนี่ผมก็ให้ยาแก้เกาพี่พี่เทพไปพักหลังเห็นอยู่มุมตึกอยู่ซอกพี่เทพเป็นเกาไม่รู้นะยืนอยู่เงี้ยบีบมืออย่างงี้เป็นอะไรก็ไม่รู้ ผมว่าน่าจะเป็นเกาอ่ะ
ริ้วล็อกริ้วล็อก
เหรอ
ครับผมเขาเขาติดมาจากจันเด๋อ
อ๋อเหรอครับเอออาจารย์เนี่ยก็เป็นเป็นเกาเหมือนกันถึงว่าเดินบิดอยู่งี้
อ่า
อันอันนี้อันนี้ผมน่าจะขาย
เกาเกาเกากินกระดูกอ่าจบจบแค่นี้นะ
โอโอเคโอเคขอบคุณมากครับ
ไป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 
นี่หนังเรื่องอะไรครับเนี่ย
โอ้ยอีกนานครับเลื่อนยาวเลยเลิฟเลยร้อยเอ็ดครับโควิดเอาไปกินแล้วครับ เลิฟเลยเลยเลยเอ็ด
เรื่องไม่มีกำหนดใช่ไหมป๋า
ยังมีกำหนดแต่ว่าตอนนี้ที่กำลังถ่ายค้างอยู่มีคุณชายใหญ่แต่อันนี้ฉายแน่น่าจะเป็นมกราหรือไม่ก็ธันวา
ปีหน้า
ปีหน้าถ้ามันมาโควิดมาอีกก็ฉายอีกปีในปีในปีในนู่น
โห
อืม
เลิฟเลยร้อยเอ็ดนะครับขอบคุณเอ็กซ์นะครับขอบคุณมากครับ
ครับ เออครับครับครับ
เฮ้ย โอ้ยตีนไก่นี่ตีนไก่ตีนไก่ก็มาฮะพี่น้องเขาปั่นกันกิน
สเต็กแดกตับครับอย่าลืมกดสเต็กแดกตับนะจ๊ะ
เออแต่แดกตับแต่แดกตับ มีคนเอาของบริจาคมาเยอะมากคนละเป็นหมื่นเป็นแสนวันนี้พี่หยองเอาอะไรมาครับ
อ๋อเอาตัวหัวใจมาเท่านั้น <laughs> มาช่วยมาช่วย
พูดหยอกพูดหยอกพูดหยอก
มาช่วยคัดกรองแล้วก็มาช่วยในเรื่องอ่า คัดกรองเรื่องของตลกแล้วก็จัดระเบียบนะครับผมอยู่ที่นี่เป็นประจำอยู่แล้ว
ได้ข่าวว่าตอนนี้คนมันแออัดกันมากแล้วทางทางผู้หลักผู้ใหญ่มาดูบอกว่าให้เว้นระยะห่างหน่อยเพราะว่าอย่างที่พี่หยองบอกว่าอย่ากาดอย่าตกผมชอบมาก
ให้เว้นระยะห่างฮะ การอย่าการอย่าตกครับอย่าล้อเล่นอย่าล้อเล่นเด็ดขาด
อืม
เพราะว่าเรามากันร้อยพ่อพันแม่ไม่รู้ใครมาจากไหนกันบ้างฉะนั้นเราผมว่ามันต้องควบคุมตรงนี้ให้ดีที่สุดถ้าอย่าล้อเล่นฮะมันไม่ใช่เรื่องล้อเล่น
เผลอๆถ้ามีใครคนหนึ่งมีเชื้อเนี่ยมันจะติดกันได้ง่ายเลยนะ
มันเรียบร้อยเลยครับเรียบร้อยเลยครับคนเดียวแค่นั้นแหละครับไปเป็นแสนไปเป็นพันเป็นหมื่นได้นะครับ
เรียบร้อยเลยนะ เออ พี่นี่หายแล้วใช่ไหม
หายดีแล้วครับ <laughs> ถุยถุยถุยไม่ได้เป็นผมอยู่ในไร่อยู่ในป่าที่ไปนั่นแหละเออผมไม่ได้ออกมาเลยแต่มาก็มาจะอยู่ที่นี่จะมา
ไม่ได้เจอพี่หยองนานนะพี่ชายที่รักมากครับ
จะมาอยู่ที่นี่ แล้วก็จะตะเวนไปแจกข้าวให้คุณหมอไปมอบข้าวให้คุณหมอตามโรงพยาบาลต่างๆที่นี่
โอ
ที่นี่เป็นศูนย์ของเขาเรียกเชฟ
้
ครัวเชฟ จิตอาสา
อ๋อ
โดยพี่เอกเมืองนนท์ที่นี่มีทุกวันมีทุกวันครับทำกับอาหารทำกับข้าวส่งตามโรงพยาบาลทุกวันทุกวัน
ครับ โอ
ครับผม้
โอเค
หม่ำจกมกมาทุกวัน
โอ้พี่หม่ำ
พี่หม่ำนี่มาพี่หม่ำมาทุกวันนะพี่หม่ำมาทุกวันแล้วก็มีศิลปินหลายๆคนมาเป็นประจำทุกวันพี่ถั่วแระประจำอยู่นี่เลยนะฮะ
ขอบคุณ
แล้วก็ยังมีพี่โก้ต้าทรายมีผู้ใหญ่ใจดีที่
เป็นศูนย์รวมของจิตอาสา
เป็นศูนย์รวมของจิตอาสาครับ
โอเค
ครับผมครับผมครับผมนี่พี่ออสโฟเอสก็มาเนี่ยเอาเอาหน่อย
ป๋าป๋าเจอป๋าโอ้นี่พี่ท้องครับพี่ออสโฟเอสครับวันนี้ไม่เห็นไปยืนแจกตังค์อยู่เป็นไงความรู้สึกวันนี้ครับป๋า
ก็ดีใจที่เห็น พวกเรารักใคร่สามัคคีกัน ไม่ว่าจะเป็นศิลปินแขนงไหนก็แล้วแต่มันไม่ใช่แค่ว่าตลกนักร้อง เพราะนักร้องบางคนก็มาจากตลก ตลกบางคนก็มาจากนักร้อง มันผูกพันกันอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ
เป็นศิลปินรุ่นใหญ่จิตอาสาเจองานบุญที่ไหนต้องเจอพี่ชายผมนะครับผมเรียกพ่อนะครับนี่ครับ
วันนี้ก็เอามะนาวเอามาให้ทางโรงครัวเขาปรุงด้วย
โอ้โหได้ข่าวว่าสวนมะนาวของ
ใช่ปลูกมะนาว
เยอะมากนะ
ทำเองอะไรเองทุกอย่าง
โอ้โห
ครับ
ขอบคุณมากครับ ร้อนร้อนร้อน
เจริญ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 
เอาอย่างมาแจก
เออเงินส่วนตัวครับ
เงินส่วนตัวเลยเหรอ
กับกับแฟนครับแฟนร่วมกันครับแล้วก็
พอดีอยู่บ้านมีสามสี่หาคน
ครับอ๋อมีอะไรครับไปนอนครับมีคนเดียวครับ
พอเนี่ยครับ
อ๋อเพราะเป็นยังครับก็จันกาดูแลของเรา
คุณบนวันนี้มาร่วมเป็นไงไปร่วมมาร่วมมาร่วม
ก็ดีใจครับเพราะว่าตอนแรกอยู่อำนาจครับแต่ได้ยินข่าวว่าพี่บอลจัดกิจกรรมดีๆก็เลยเดินทางมาสมทบครับดีใจครับดีใจไอ้มาไปเนี่ย
ไอเอาไอเอาน้ำครับ
อันนี้มาแจกหรือเปล่ามามาเอาครับ
มาเอาน้ำเราแจกโอ้ยมาแจกตัวพี่บ้าผู้ใดละล่าบ่เนี่ย โอ้บ่เนี่ย โอ้ เอ้าโอ้ยว่าเป็นไผ่อันนี้ละล่าครับเป็นไงเป็นไงเอาอะไรมาวันนี้
เอาละ
โอ้ไอ้น้ำแม่ โอ้ยางดีตัวนี้
อันนี้ของอันนี้หน้าใหญ่ๆอย่างพี่ต้องอันนี้อันนี้ของเด็ก
อันนี้ว่ะ ใส่เลยใส่เลย ฝากช่องลาล่าด้วยนะครับ
ลูลูลาล่า Official ค่ะ หลังจากที่ไปดูพี่อีทนะคะหลังจากที่ไปดูพี่อีทกินแซ่บๆแล้วนะคะก็แวะมาดูช่องลูลูลาล่า Official ด้วยนะจ๊ะ
หน่อยจ้ะ
พอดีหนาอ้ายบอหนาอ้ายไง หรือว่าหน้ากากมันหน่อยอ๋อ
หน่อยจ้ะหนาไงหรือหน้ากากหน่อยวะ คุณลาล่าเอาของมาแจกนะหน้ากาก
เอาหน้ากากมาแจกแล้วก็เอาปลาแดกมาแจกค่ะลูลาปลาแซ่บเวอร์อยู่นู่นลูลูอยู่นู่น
ลูลูก็มา
จ้า
โอเคโอเคขอบคุณลาล่าครับ
สองเก้าสี่กทมขยับรถด่วน
เชิญพี่เอวราวุธด้วยนะครับ คุณบอลเชิญยิ้มบอกเชิญพี่เอวราวุธ
คุณเสียติ่มซำแล้วก็คุณจิงจุ้งอยู่ไหนมาบนเวทีด้วย
มาทำไม
เดี๋ยวพี่ครับมันเป็นใครเสียติ่มซำกับจิงจุ้ง
คุณนิดุยครับคุณนิดุยหัวหน้ากาดดูแลด้วย
ศิลปินตลก ทั้งหมดเลยนะครับขอให้มีความสุขมากๆครับในปีใหม่นี้ขอบคุณครับ
ขอให้น้องบอลนะครับจงมีความสุขมากๆที่เอาของมาแจกชาวบ้านชาวช่องขอให้ร่ำรวยๆสุขภาพแข็งแรงนะเอออย่าลืมแจกคนในคณะมึงด้วยล่ะเออ
เอาละครับผู้ชมครับวันนี้เราภารกิจเสร็จเรียบร้อยนะครับ
เอ่
ก็
อทุกท่านนะครับพี่น้องศิลปินตลกของเรานะครับ
เดี๋ยวเรา ก็จะเดินทางกลับกันนะครับก็
ตอนนี้ท่านประธาน
ขอบคุณ ทางพี่น้องจิตอาสาทุกคนที่มาร่วมกันร่วมด้วยช่วยกันนะครับก็ในบรรยากาศแบบนี้อยากฝากถึงพี่น้องคนไทยนะครับพี่น้องทุกคนเลยนะครับ
ลุง ครับ
บรรยากาศแบบนี้ต้องให้กำลังใจกันนะครับสู้แล้วก็ก้าวข้าม ไปด้วยกันนะครับเราจะ
ห้ากอไก่ลอลิงแปดสองสามห้าขยับรถด้วยนะครับ
เดินทางไปข้างหน้าด้วยกันสำหรับวันนี้สแตนตับลาไปก่อนนะครับโชคดีทุกท่านนะครับปลอดภัยจากโควิดทุกคนสวัสดีครับ
มิโซ